โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่นะครับ จะมาใช้งานตัวใหม่ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นทะลุทุกเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้ให้ดูนะครับว่ามันเป็นไงนะครับ ก็เปิดมาแล้วก็ run อันนี้ก่อนนะครับ ใส่ key ไปนะครับ กด enter นะครับ ก็รอแป๊บนึงนะครับ นะครับ run ตอนอยู่ในเซิร์ฟเลยนะ ก็กดเลย กดโอเค กดโอเคนี่คือติดแล้วนะครับ การใช้งานก็คือกด G กด G จะทำให้อีกฝั่งแทงไม่โดนหรือว่าตีไม่โดนนะครับ มันไม่ได้ใช้งานเหมือนตัว G แล้วอะไร กดแทงไม่ได้นะ อันนี้คือแทงได้ปกติตีได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมาใช้ให้ดูนะครับ ดูแป้นคีย์บอร์ดผมไว้นะ นี่นะครับ นี่ครับผมกดตีอยู่นะ นี่ครับ ผมกด G แล้วก็กดตีไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เห็นปะ เนี่ยถ้าผมปล่อยผมก็โดนตีปกตินะ เนี่ยแต่ถ้าผมกดอ่ะมันก็ตีผมไม่โดนนะ เนี่ยครับ อันนี้ผมปล่อยนะครับเนี่ยครับ ปล่อยมันก็ตีปกตินะครับ แต่ถ้ากด G มันจะตีไม่โดนนะ นะครับ นะครับ ตีคนอื่นได้ปกตินะครับ กด G เนี่ยผมปล่อยละ เนี่ยครับ ปล่อยก็โดนตีปกตินะครับ นะครับผมกดก็ไม่โดนนะครับ เนี่ยครับ ตัวไหลชิวๆอารูลุกเซิร์ฟ ชิวๆนิวยอร์กอีกนิว ภาพไปฝั่งจะเห็นเป็นเราโดนตีปกติเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย เราจะหัวแข็งก็กด G ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ตัดเน็ตหรือว่าอะไรนะครับ นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูคลิปเล่นหมัดเลยครับ ในการหยุดหมัดของอีกฝั่งนะครับ ไปดูเลยครับ
เป็นทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอยากจะเป็นคนที่ทำให้เธอนั้นรู้สึก happy No worry just me and you กับเธอกับฉันที่มาลิบูตำแหน่งที่ละที่ลองที่จูจะไกลแค่ไหนฉันคงไม่หยุดรักเธอได้อย่าเพิ่งลบหน้ากันฉันแค่อยากมองหน้าเธอละเมอถึงวันของเรา เธอเป็นลูกคุณหนู เธอเป็นหลานคุณนาย มือซ้ายใส่แพนโดราส่วนมือข้างขวาใส่เพชรคู่ชาย All I need is you ได้โปรดอย่าเพิ่งไป กลางคืนตี 1ตี 2ออกไปข้างนอกมันอันต